ครับก็พบกับรายการสุขภาพดีกับหมอจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะครับวันนี้ ผมหมอโอนะครับเป็นอายุรแพทย์โรคไตนะครับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะครับหนึ่งอาการที่คนไข้นะครับจะมาหาหมอได้นะครับหนึ่งอย่างที่จะมาบ่อยๆ ก็คืออาการที่เรียกว่าสะอึกนะครับง่ายๆคือเราสะอึกกันนี่เองนะครับซึ่งในส่วนของอาการสะอึกบางคนอาจจะคิดว่าเป็นโรคที่ไม่น่าจะมีที่จะต้องมีการดูแลรักษานะครับแต่ในบางคนนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาสะอึกเป็นเวลานานนะครับข้ามวันนะครับก็จะเกิดความไม่สุขสบายแล้วก็ทุกข์ทรมานในคนไข้บางคนถึงก็ต้องมาพบแพทย์ได้นะครับ สาเหตุก็คือเกิดจากการหดตัวของกระบังลมอย่างกระทันหันนะครับเนื่องจากเวลาที่เรามีการหายใจเข้าหายใจออกนะครับกระบังลมของเราจะทำงานสัมพันธ์กับในส่วนของกระดูกกล้ามเนื้อซี่โครงที่หน้าอกของเรานะครับถ้าเขาทำงานสัมพันธ์กันดีก็จะไม่เกิดอาการสะอึกนะครับแต่เมื่อทำงานไม่สัมพันธ์กันก็จะเกิดอาการสะอึกขึ้นแต่อย่างน้อยเราก็ทราบว่าในส่วนของอาการสะอึกก็ไม่มีข้อบ่งชี้ในส่วนของอันตรายต่างๆนะครับแต่ถ้าเราเป็นนานๆก็โอกาสที่จะมีปัญหาก็มีได้นะครับสาเหตุนะครับก็จะมีความผิดปกติในส่วนของระบบทางเดินหายใจระบบทางเดินของช่องท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณคอนะครับปอดช่องท้องนะครับหรือในส่วนของไตนะครับถ้าเป็นคออาจจะมีก้อนที่บริเวณลำคอของเรานะครับมีปอดอักเสบนะครับหรือมีเยื่อหุ้มช่องท้องอักเสบหรือว่าอาจจะมีเรื่องของไตวายนะครับซึ่งอาการพวกนี้โรคพวกนี้จะเป็นสาเหตุของอาการสะอึกได้นะครับอันที่2นะครับสาเหตุก็คือเราอาจจะทานอาหารนะครับที่มีแก๊สเยอะนะครับเช่นน้ำอัดลมเช่นโซดาหรืออาหารที่มีรสจัดนะครับเช่นอาหารที่มีพริกนะครับหรืออาจจะการที่มีการสูบบุหรี่จัดมากเกินไปนะครับอันสุดท้ายนะครับสาเหตุก็คืออาจจะการมีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์กระทันหันเช่นตกใจกระทันหันนะครับมีภาวะซึมเศร้าหรือว่ามีความเครียดต่อเนื่องเรื้อรังนะครับสามสาเหตุหลักๆนี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดอาการสะอึกได้นะครับ แล้วเมื่อเราเกิดอาการสะอึกการรับมือง่ายๆที่เราจะทำได้นะครับหนึ่งก็คือให้นั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ทำใจให้สบายนะครับโดยทั่วไปอาการสะอึกจะค่อยๆทุเลาลงนะครับภายใน 1-2 นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอาการสะอึกยังไม่หายนะครับก็จะมีวิธีง่ายๆที่เราจะทำนะครับเพื่อประคองในส่วนของอาการสะอึก4วิธีหลักๆนะครับหนึ่งก็คือทำให้คนที่สะอึกนะครับตกใจนะครับยกตัวอย่างเช่นตบที่หลังเบาๆอย่างกระทันหันโดยที่ไม่เขาตั้งตัวนะครับอันที่2ก็คือให้กลืนน้ำจากแก้วนะครับให้เป็นอึกใหญ่ๆนะครับหลายๆอึกต่อเนื่องกันอันที่3นะครับก็คือให้คนไข้นะครับของเราเนี่ยอาจจะปิดที่บริเวณหูสองข้างนะครับประมาณ 20-30 วินาทีนะครับก็จะทำให้ในส่วนของการสะอึกทุเลาลงได้นะครับ นะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาดูว่าถ้าเกิดว่าอาการที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อจะไม่ให้มีอาการสะอึกครับอย่างแรกก็คือจำเป็นจะต้องทานอาหารที่พูดไปแล้วนะครับพยายามทานอาหารที่ไม่มีแก๊สนะครับน้ำอัดลมนะครับพวกนี้อาหารรสจัดนะครับพวกนี้ทำให้เกิดการสะอึกได้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงอาการที่เราจะสูบบุหรี่หนักนะครับหรือหยุดการสูบบุหรี่ไปเลยนะครับอันที่3ก็คืออาจจะต้องพยายามทานอาหารที่เคี้ยวละเอียดนะครับแล้วก็ไม่มีรสจัดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือทำภาวะจิตใจของเราให้มั่นคงคงที่ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจง่ายป้องกันการสะอึกได้นะครับแต่ทั้งหมดที่พูดมานะครับถ้าเกิดว่าอาการสะอึกของเรานะครับเริ่มเป็นนานขึ้นนะครับข้ามวันนะครับหรือไม่ก็มีอาการสะอึกจนเจ็บหน้าอกนะครับหรือปวดที่บริเวณท้องนะครับก็สามารถมาพบหมอโอได้นะครับที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 ได้นะครับก่อนจะจบในคลิปนี้นะครับก็จะฝากไว้ว่าถ้าเรามีอาการสะอึกนะครับเราควรที่จะมาพบแพทย์ได้ถ้าเกิดว่าสะอึกต่อเนื่องยาวนานนะครับแล้วก็มาหาสาเหตุกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบในคลิปนี้นะครับสามารถกดไลค์แล้วก็กดแชร์ Subscribe จากคลิปด้านล่างได้นะครับโอกาสหน้านะครับหมอโอก็จะนำเรื่องสุขภาพดีๆนะครับมาพูดคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับ